ไทยเบฟมุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความยั่งยืนด้านพลังงาน และพร้อมที่จะก้าวสู่การเป็นผู้นำในด้านการพัฒนาพลังงานทดแทน ทั้งในระดับประเทศ และในภูมิภาคเอเชีย กับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ Thailand Energy Award สองพันยี่สิบ และ อาเซียน Energy Award สองพันยี่สิบเอ็ด เราพร้อมที่จะยกระดับสถานประกอบการให้เป็นสถานที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ศึกษาดูงานกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยในกลุ่มไทยเบฟ
โครงการ Thailand Energy Award นะครับ วัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อจะส่งเสริมและก็สนับสนุนให้โรงงานที่ทำงานด้านพลังงานที่มีผลงานโดดเด่น ประสบความสำเร็จด้านการอนุรักษ์พลังงานและพัฒนาพลังงานทดแทนนะครับ
เพื่อเป็นต้นแบบของสถานประกอบการอื่นๆ นำไปประยุกต์ใช้อย่างเป็นรูปธรรม และมุ่งมั่นพัฒนาให้เป็นอุตสาหกรรมสีเขียวระดับสูงสุด Green Network ต่อไป ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา